เอาละครับผมวันนี้เกม Minecraft มันอีกเช่นเคยฮู้ใช่ไหมครับสิ Mini World กันอีกเช่นเคยฮู้กับการสร้างบ้านหลังนี้ ใน part ที่2222นะเจ้าปิ๊ปีใช่ไหม ใช่ไหมลูกพ่อเอ๋น่ารักนะ ถามว่าเราได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะปิ๊ปีเข้ามาได้ไหมเอ่ยปิ๊ปี warp ได้นะผมเคยทดลอง ปิ๊ปี ปิ๊ปี warp มาเร็วสิลูกอ้าว ปิ๊ปี ปิ๊ปีเอา ปิ๊ปีหาย ปิ๊ปีลูกพ่ออ๋อมันอยู่เห็นไหมมัน warp ได้นะ มาเร็วปิ๊ปีลูกพ่อเห็นไหม ก็ผมได้ต่อเติมอะไรไปบ้างพื้น บนไดที่เป็นให้เป็นแถบนี้กับพื้นชั้นบนแล้วก็ทำการทุบเตียงออกนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เรามาสร้างเตียงกันก่อนเลยนะ เตียงเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมจะทำเป็นอย่างนี้เว้ย โดนทำงานครับ เตียงเราจะเอาของแบบนี้มา แบบไหนของไอตัวมอสเนี่ยของไอไฟอันนี้โดยเฉพาะนะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาเตียงหาย เอาเตียงหาย What เตียงหายไปไหน ลองหาดีๆ เอาเตียงหายไปไหนวะ เดี๋ยวก่อน เอ้ย เตียงหายเว้ยท่านผู้ชม เตียงมันหายอ่ะหายไปไหนวะ อันอื่นมีเตียงไหมอัน มันจะต่อกับโซฟา ต่อกับโซฟาได้ไหม แล้วโซฟาก็หายไปด้วยเอาดีดีครับ แป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนะครับก็คือมันบั๊กนะเอาเตียงมา ครับเตียงมาหนึ่ง นะครับเราก็จะวางไว้อย่างนี้เอ้ยน่ารักอะเตียง ไง ทำไมเตียงตรงนี้มันหยับๆวะ เอ้ยมันเป็นรูปนกเหรอ นกเหรอ หรือว่ากระต่ายกระต่ายก็ไม่น่าใช่นะ ไม่เป็นลูกนกแหละ แล้วก็เอาต้นไม้มาหนึ่งอัน เอามาโอเค แล้วก็ทำเป็นชั้นหนังสือตรงนี้มีชั้นไหมชั้นเป็นเทคโนโลยีเกินไปเราจะไม่ใช้ ตรุษจีนมีชั้นไหม ชั้นก็ตรุษจีนเกินไป นะอันนี้มันจะเว้นที่ว่างไงแล้วผมไม่ ประมาณนี้อ่ะ เขาวาง มันจะเป็นประมาณนี้มันจะเป็นเจ๊ก็ได้เนาะ เอาประตูมาใส่ได้ไหม ลอง แล้วก็มีประตู เงียบ เอ้ยอ่ะ เห็นไหม ก็มีความเป็นส่วนตัวนะแต่เราจะไม่ใช้ประตูแบบปีๆมา เราจะเปิดโล่งเลยครับ แล้วก็ใช้โต๊ะทำงาน ก็ไม่เชิงเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานแบบสองชั้นอะ แบบสองอันอะเออไม่ใช่สองชั้น สองอันงั้นเหรอ เอาเป็นแบบ อีเอา พอผมไม่นั่น อะไรวะ พอผมเอาไปก่อนวิพี่เฟรม พอผมอะไรวะเมื่อกี้ ช่างไปเถอะนะ เอาเป็นโต๊ะทำงานแบบไหนดีแบบกว้างๆมันจะมีให้ผมไหม กว้างๆเนี่ย แบบเนี้ย นี่ไงโต๊ะทำงาน แบบมีชั้นข้างล่างอะเออ มีไหม ไม่มีเหรอ แป๊บนึงผมขอใช้ตา อันเล็กๆของผมหาก่อน มันก็ไม่มีเนาะ ใช้นี้ไปก่อน เงียบ เงียบ แล้วก็มาใส่ในห้องนอน จิบจิบ ได้ไหม เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ใช้เป็นอย่างนี้ดีกว่า โคมไฟใน part ที่แล้วได้ไหม เราใช้โคมไฟนั่นแหละครับ มาวางในตรงหัวเตียงนะ มันอยากให้มันปิดไฟได้จัง รู้สึกอยาก นี่ไงโคมไฟจิ๋ว โคมไฟจิ๋ว นะครับ โอเค เจ้าปี้ปีหลบหน่อยนะครับ ยิบ โอ้ เปิดได้ ไงโคมไฟสวยงามนะ เปิดปิด เปิดปิดไม่ได้นะ น่าเสียดายจัง นะ เฮ้ย ผมมีความคิดอะไรดีๆ มันเป็นกล่องมะ เออ ก็ไม่รู้ เอิม ใส่ไม่ได้ดิ เออ ผมจะเอาเป็นโต๊ะแบบเอาไว้เขียนหนังสืออะไรประมาณนั้นอะ เออ เอา เฮ้ย เดี๋ยวปี้ปีหลบหน่อย เดี๋ยวผม เงี้ย มันประมาณนี้ แล้วก็เขียนหนังสือตรงนี้ เออ แล้วก็ต้องย้ายที่นอนมาตรงนี้ แล้วก็เอาเก้าอี้ใส่ดิ เออ ฉลาดนะ คนฉลาดย่อมคิดอะไรดีๆ นะครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ นะ เมื่อกี้เราจะเลือกอะไรวะ เมื่อกี้เราจะเอา เก้าอี้ใช่ไหม เออ เก้าอี้มา เก้าอี้ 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 เก้า มันเฮ้ย ไอ้เจ้าบ้านี่ โอเค มีส้วมด้วย มีส้วม ไม่ใช่ส้ม โอเค โอเค เอา แล้วก็ โอ้โห เก้าอี้มีสองคัน ตุ้ย เก้าอี้มีสองอัน แล้วผมค้ามาทำหาอะไร นะครับ ได้ไหม เออ ได้ไหม มัน โอเค ได้ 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 ผมจะคราฟไอ้เจ้าเก้าอี้นี้มาหาพระแสงอะไร แหมเอ้ย เตียงใช่ไหมเตียง ยังไงเตียงอยู่นี่โอเค เตียงปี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 ลูกพ่อ ครับนี่เราก็เดินมาได้แล้วก็นั่งทำการบ้านพูดง่ายๆ ปีเนี่ย มันไม่มีแบบพวกบ้านให้สัตว์เลี้ยงเลยเหรอ มาพี่ปีเนี่ยมันก็จะเป็นห้องประมาณนี้ไอ โยนอะไรทิ้งไปดีเอาโยนพื้นเอาไปทิ้งเลย เราเปิดได้ไหม มันเปิดไม่ได้วะ เงียบ เปิดไม่ได้ไหมท่านผู้ชม เนี่ยอันนี้เปิดได้นะ แบบเป็ดเก็บพวกหนังสือเอาไว้นะจึ๊บ นี่นั่งพอจะทำการบ้านอ่ะเอ้ยหนังสือไว้อยู่ตรงนี้ไอ้ หนังสืออ้าว หนังสืออยู่ตรงนี้แทนอาจจะอะไรประมาณนั้นนะปีปีไป เราก็จะ ตรงไหนดีวะ ห้องนอนเสร็จแล้วห้องน้ำเราไม่ทำครับ ห้องน้ำไม่ทำนะ ก็ขี้เกียจทำนั่นแหละ ประมาณนี้ไหมเอ้ยแต่คลิป โอ้ยคลิปสั้นเกินนะ7 นาทีนะไม่เอา ครับทำอะไรทำห้องอะไรดี กินข้าวไปแล้วนะห้องกินข้าวห้องนั่งเล่น ทำก็ทำนะไม่ให้คลิปมัน สั้นเกินไปแต่ห้องน้ำไว้ไหนโอ้ยตรงนี้เหรอเฮ้ยมันดูน่ารังเกียจเกินไปปะ ข้างล่างตรงนี้เหรอ มันก็ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาห้องน้ำคนรวยต้องอยู่ข้างนอกครับ ห้องน้ำคนรวยต้องอยู่ข้างนอกครับ แล้วก็จะ มันต่อมาอย่างนี้มันได้ปะ ได้ไหม น่าจะได้แต่เราต้องทุบกระจกนะ แล้วก็ใส่เกือบทุบไปแล้วพี่ปีเอ้าแล้วพี่ปีเข้ามายังข้างในได้ไงเฮ้ยพี่ปีกระโดดได้เหรอ พี่ปีกระโดดสิลูกเอา อ๋อถ้าเราบินนี่พี่ปีจะหาตัวเราไม่เจอใช่ไหม พี่ปีกระโดดได้ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย นี่มันสัตว์เลี้ยงผมนี่ผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าพี่ปีกระโดดได้เนี่ยผมโง่จริงๆเลย สีดำบล็อกสีดำมา บล็อก วัตถุไม่ใช่ดิบล็อกพิเศษ ไม่ต้องมาปุ๊บปูนะพ่อรำคาญ ตั้งแต่ part ที่แล้วแหละ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุบเราก็จะเอาเป็นพื้นเหมือนเดิมไหม พื้นเหมือนเดิมไหม ก็ดีนะพื้นเหมือนเดิม มันก็กระไรอยู่ปะห้องน้ำ ไม่เอาพื้นเหมือนเดิมดีกว่านะ ก็กระไรอยู่นั่นแหละนะ กันไปกดอย่างนี้ไหมโอเคกดได้นะ ไม่ต้องขึ้นเยอะนะ คือแบบไหนดีที่เหมาะกับ พื้นห้องน้ำแบบนี้ไหม พื้นห้องน้ำนะ พื้นห้องน้ำ มันคือพื้นห้องน้ำ นี่เราก็จะ ต่อไปให้มันเป็นประมาณนี้ ห้องน้ำก็จะกว้างประมาณ นี้ นี่ห้องน้ำก็จะกว้างประมาณนี้นะ พี่ปีมาเร็วนี่พี่ปีกระโดดได้ครับพี่ปีเห็นไหมพี่ปีกระโดดได้แต่เมื่อกี้กระโดดสูงนะ พี่ปีหลบหน่อย นี่เป็นไง เอ้ยเดี๋ยว โหอะไรเนี่ย ดูข้างบนดิเป็นอ๋อเป็นลายแบบ นี้เหมือนกันโอเคพี่ปีมา เดี๋ยวพ่อเผลอไปตีลูกนะพี่ปี จิ๊บ ทำยังไงดีวะ แบบว่าที่ถ้าเราทำเกยมาตรงเนี้ย ห้องน้ำเนี่ยไอ้บ้านตรงเนี้ยมันก็จะสูงมันก็จะเลยอ่ะ แล้วมันดูน่าเกลียดอ่ะ เอาเน้นยาวไว้ก่อนไหม เอาเน้นยาวไว้ก่อน เน้นยาวไว้ก่อนนะเป็นยาวไว้ก่อน เราก็จะใช้ บล็อกดำ ในการทำแบบนี้เงียบเงียบเงียบ เงียบ เงียบพี่ปีหลบหน่อย หลบเนี่ยพี่ปีมันมีนั่นด้วยนะเนี่ยเวลาบินเนี่ยมันจะหันหน้าไหม เมื่อกี้ผมยังเห็นมันหันหน้าเลยมันหันหน้าปิ๊บปิ๊บอย่างเงี้ย มันเหมือนหาเราอะ ก็จะปิดไปนะไม่พี่ปีเข้ามาเอาปิด เอ้ยหรือว่าเราทำอย่างนี้เนี่ย ปึ๊บมาประมาณนี้แล้วก็ ทำอย่างนี้อู้มันได้ไหมมันไม่น่าเกลียดใช่ไหม โอ้มันก็ไม่ได้เอ้ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะ มันก็ไม่น่าเกลียดนี่ตรงนี้ก็ทำเป็นส้วม ก็ได้อยู่นะ เอามา โอเคพี่ปีโอ้โหพี่ปีรู้เลยนะว่าพ่อจะมา พี่ปีดีมากนะ เอาเป็น อะไรดี การหลังคาในการหลังคาในหลังคาไม่ใช่ในการหลังคา อันนี้อะไร อะไรเนี่ย การเล่น วัดทั้งหมดอะไรก็ไม่รู้ครับ อย่าไปยุ่งกับมัน เอาเป็นหลังคาแบบไหนดีหลังคาไม้ก็ ถ้าเป็นหลังคาสีขาวใช่ไหม แต่ smooth smooth ไงหลังคาไม้ไป smooth นะบ้านเรา smooth smooth เปลี่ยนหลังคาเป็นหลังคาไม้ดี smooth smooth อะ เป็นหลังคาเป็นหลังคาไม้ไหมก็ได้นะ นี่ smooth อ่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็น modern หน่อยๆนะ modern หน่อยๆนะมีการเป็น modern หน่อย ใช้ไม้ในการสร้างเมื่อกี้เสียง แหบนะ มันต้องเป็นนะครับแต่เมื่อกี้นะครับอย่างงี้นะ มันแหบ อย่าผิดนะแล้วปีปีรอตรงนี้ได้ไหม เมื่อกี้เห็นพี่จะหลับด้วยดูดิ พี่จะหลับตาแต่ก็ไม่หลับนะ เพราะอะไรไม่รู้แต่น่ารักดี เพราะอะไรไม่รู้นะแต่ว่าน่ารักดี คือทำไมมีปัญหาไปตรงนี้จัง เคก็จะเป็นสไตล์ modern อย่างนี้อ่ะพี่ปี warp มาได้ไหม พี่ปีจะ warp มาใช่ไหม เมื่อเราลงพื้น ปี นี่ไงพี่ปี warp มา warp มาไม่ใช่ลาร์มา warp มาแล้วโอเค ทุบหลังคาทิ้งครับแล้วก็เปลี่ยนหลังคาใหม่ ทุบหลังคาทิ้งแม่ง นับหลังคาเก่านี่มันแบบเก่าๆนะกากๆนับเอ้ย เงียบ เงียบเงียบเราก็ใช้ไม้นะในการสร้างนะ ที่จริงถ้าจะทำเป็นบ้านสไตล์ modern นี้ จะ อ๋อมันนึกว่าผมทุบพื้นไง เห็นพื้นข้างล่างแล้วเอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าทุบพื้นแล้วต้องไป craft ใหม่นะไม่เอานะ craft ใหม่นี่ไม่เอาแล้วนะ ครับไม่เอาแล้วนะ โอเคทุบไปทุบไปทุบไป เราก็จะใช้ไม้ในการสร้างเพื่อทำให้มัน smooth smooth ขึ้นนะ โอ้โหเอาทำไมปีไม่ warp มาหรือว่าเราต้องไอ้นั่นก่อนว่าเราต้องอยู่กับพื้นถึงพี่ปีจะ warp มาวะ ลอยไม่ warp นะลอยเขาจะอยู่กับที่หรือเปล่า เออน่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง นะ ผมขอใช้เวลาให้ ต่อหลังคาเสร็จก่อนนะถ้างั้น แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาโอเคผู้ชมนะแล้วก็ได้สร้าง หลังคาข้างบนเสร็จแล้วนะนี่หลังคาไม้นะพร้อมกับยื่นระเบียงออกมานะนี่ยื่นระเบียงออกมานะ สวยงามนะ น้ำหนึ่งเตรียมของให้เรียบร้อยนะก็คือเตรียมพวกอ่างน้ำพวกอะไรพวกนี้มาแหละ นะก็อ่างน้ำ อ่างน้ำครับ โอเค อ่างน้ำมาแล้ว แล้วก็เอาเป็นอ่างน้ำแล้วแหละ แล้วก็ส้วมเอออ่างน้ำแล้วส้วมมันไม่มีกระจกเหรอ เอาจริงนี่ผมก็ไม่ได้ปลดล็อกกระจกมาเลยนะ ในไมในทุยใน Mini World Block Art นี่มันก็มีกระจกนะ แต่ใน mod ที่มันไม่มีอ่ะทำไมวะ ไม่ใช่กระจกประตู แป๊บหนึ่งครับ โอเค เราอะไรไปแล้ว ส้วมแล้วไหมอ่างล้างหน้าเอออ่างล้างหน้า เอาอ่างล้างหน้ามา ถ้ามีเสียงอะไรครับก็ขออภัยด้วยนะ แล้วขออภัยด้วยแหละ แล้วก็ต้องขออภัยทุกคลิปนะแต่คลิปนี้ช้าหน่อยนะ ลืมนะลืมพูด กระจกไหมอันนี้ไม่รู้ใช่กระจกหรือเปล่า นะกระจกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราจะเอาอะไรดี ให้ไอ้ตรงนี้เราคับแคบไว้นะคับแคบไว้ อะไรดีอะ อะไรดีเอ่ย เอานี่ไหม เอานี่ดีหรือว่านี่เอานี่ดีกว่า โอเค ลงไปตรงห้องน้ำเราดีกว่า ห้องน้ำเราไม่ได้ใส่ประตูนะ เดี๋ยวค่อยใส่นะเอ้ย โคมไฟนี่มันละเกะละกะจริงๆโอเคตรงนี้ก็ใส่ไป กระจก อันนี้มันเปิดได้ไหม ดู เราจะทิ้งไปทำไมนั้น เฮ้ยโถยเอา เปิดไม่ได้ก็ช่างหัวไหมครับ เนี่ย ก็เอา มันคืออ๋อมันคือม่าน มันคือม่านนะ แล้วรู้สึกว่ารถมันเสียงมันก็ดังเหลือเกินนะ นับเสียงมันต้องเข้ามั่งแหละนะครับนะผมก็เลยต้องตะโกนนะตอนนี้นะ เอามาเอา มาสิ โอเค โอเค เราไปคราฟนั่นมากล่องนั่นใหม่ เนี่ย พี่จริงเอาแบบกล่องอื่นมันก็ได้นะแต่ ผมรู้สึกมันจะต่างมิติเกินไปไหม ครับไอเนี่ยไอสีอวกาศเนี่ยผมรู้สึกมันเข้ากันนะ เข้ากันดีด้วย แล้ว นี่คือกล่อง ไอพวกนี้คือกล่องเหรอ เฮ้ยเกิน เอาแบบเดิมนี่แหละครับ เดิมนี่แหละนะ มันใช่เหรอแต่ตรงนี้ก็มันเป็นลิ้นชักครับ เพราะว่าไออะไรวะ เพราะว่าที่เป็นไอ้นั่นอ่ะมัน ทำไมมันเปิดไม่ได้ นี่ เอาปิดประตูกั้นซะงั้นแต่หัวกระต่ายนี่มันน่ารักดีนะ ไอ้เจ้าไม่มานี่มา นี่ เนี่ย มาได้ไหม ให้มันเรืองแสง พี่เรืองแสง เฮ้ย พี่ปีเข้ามา ผมรู้สึกนี่แบบไม่ต้องแบบ ไปปลดล็อกนู่นปลดล็อกนี่นะ สิ่งอยากฆ่าพี่ปีมากเลยตอนนี้มันกิกอะ เราจะไม่ฆ่านะ เนี่ย เอาอ่างน้ำอื่นไหมพี่ปีน้อยเอามานี่สิ อ่างน้ำอื่นไหมรู้สึกอ่างน้ำนี้มันเบบีเกินไปอ่ะ เราเป็นผู้ชาย นะ ไม่เอาเบบีเกินไป นะมันไม่เท่ไม่เท่นะผู้ชายอย่างเรามันไม่เท่นะมันเป็นเด็กอะ ผู้หญิงบางคนไม่ชอบด้วยแหละว่าผมว่า อะไรดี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  อ่างน้ำนี่ไหม เออ นี่ขาวๆดี น้ำสะอาดนะ แต่ เอ้า ไหน อ๋อ นี่ อ่างน้ำ อะไรวะ อ่างน้ำ อ่างน้ำ อ่างน้ำโซฟา What? อ่างน้ำโซฟา อะไรของมัน หรือว่าเรานั่งได้ นั่งได้ไหม เห็นไหม นั่งไม่ได้ แล้วมันจะพิมพ์มาว่าทำไม อ่างน้ำโซฟา เพื่อเหี้ยอะไร เออ เพื่อเหี้ยอะไร พิมพ์มาทำหาพ่อมึงเลย อ่ะ ก็ขออภัยในคำหยาบเลยนะ เอา เอาอะไร เอา ทำไมวะ ว่าแป๊บ แป๊บไป แป๊บ เอา เอา มันวางได้แค่ทางเดียว เงียบ เอา What the เอา ปีปี มันเอาปีปีมัน อ๋อ นี่ไง ทำได้แล้ว แล้วมัน เอา แล้ว อย่างงี้ เอามานี่นะครับ แล้วมันเปลี่ยนได้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ เออ ดี ชักโครก เปลี่ยนนะ เดี๋ยวเอาวาง เดี๋ยวเอาอ่างไอเนี้ยวางไว้ตรงแถบชักโครกสองอัน สองอัน เออ ปึ๊ด ซุ่มซ่ามไม่เหมือน ซุ่มซ่ามเหมือนพาร์ทที่แล้วเป๊ะๆ มา เป๊ะๆ ไอ้น่ารัก อ่ะ เอ้ย นั่งได้ <laughs> นั่งได้ เดี๋ยว อ่ะ โอเค นั่งได้ นั่งได้ก็ดีครับ จะได้ปูดปาดปูดปาด อ่ะ กระทึบ กระทึบหน่อย วางไว้ตรงนี้ไหม จิ๊บจิ๊บ มัน อ๋อ ก็เปลี่ยนด้านได้ดีหว่า ไม่ มึงโง่จัง ก็เปลี่ยนด้านได้นี่ มันก็เปลี่ยนด้านได้นี่นา นี่ก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ เออ อี เอาเป็นไว้ตรงนี้ โอเค เอา ทำไมไม่ได้ เอา เดี๋ยว เอา ไม่ใช่ อันผิด อ่างน้ำโซฟามันที่มันนั่งไม่ได้ เออ เพื่ออะไร ทำไมมันวางไม่ได้ เออ ได้แล้ว ห้องน้ำ อ่างล้างหน้า เอาไว้ตรงนี้ อด อด วัด เดี๋ยว กด เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเอาต้นไม้มาก่อนแป๊บ เอาขออันอื่นไหม อ่างล้างหน้าของอันอื่น อ่างล้างหน้าของคนอื่นเอา เอา เออ อ่างล้างหน้าของคนอื่น อ๋อไม่ใช่ตุ้ยอ่างล้างหน้าอื่นไม่ใช่ของคนอื่นเอ้ย เฮ้ยของตุ๊จีนเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเรือเลยเนาะ มันเป็นดอกเห็ดแล้วไม่ชอบ อ่างอาบน้ำดอกเห็ดอ้าว อ่างน้ำอ่างล้างหน้าอย่างนี้ไหมโอเค ตรวจสอบ ลองตรวจสอบดู โอเคเอ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่มันต้องวางกับอะไรปะถ้ามันวางกับอะไรผมจะได้วางอันนี้แล้วก็ใส่นี้ไป มันจะแถวเพื่อนบ้านเลยเว้ย นี่ตุกดอกเห็ดนี่ เฮ้ย อ่ะ ยังใส่พวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรประมาณนี้ นะครับนะ เออมันก็ลอยฟ้าทำไงดีวะ อันนี้ถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็เตี้ยไป หรือว่ามันต้องเป็นโหมด creative ว่ะ มัน creative แป๊บ โอเคแล้วก็วาง ตรงเข่าวาง มันไม่ได้ดูสิ มันลอยฟ้าเออมันลอยฟ้าพูดง่ายๆมันไม่ได้วะเอาลืม อ่ะ ลืมกด มันกดคลิกค้างไว้มันได้โอเค มันจะทำยังไงได้ อันนี้มันมีฐานมันไหมมันก็มีฐานของมันเออ เอาแบบอื่นแบบอื่น แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้หรือว่า เอาว่ากลับมันต้องลอยฟ้าวะ เออหรือเปล่า ต่อ แล้วของตุ๊จีนก็ ตุ๊จีนนี่ผมรู้สึกมันเวอร์กว่าอื่นเลยนะ โอ้ยนี่ไงได้อยู่นะ เป็นของคนรวยหน่อยๆเออ ไม่คนรวยหน่อยดู รวยมาก สีฟ้านี่มันเป็นดอกเห็ดไงดู มันเป็นดอกเห็ดนะดูดิ แล้วมันเอ้ยมันเตี้ยเกินไปด้วยนะ มันเตี้ยเกินไปด้วยนะ ไอ้เจ้าบัดเออช่างหัวมันไปนะไอ้ตรงเนี้ยมาทุ่มไปเลย แอป นี่ไอ้ยา คำหนึ่งครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ว่า <laughs> ได้เหรอมันได้เหรอ ไอ้เจ้ากล่องนี้เหรอฟุบใส่ฟันไปใส่ไว้ตรงนี้ดีกว่า เออ ตรงนี้เหรอ ก็ไม่ได้ ตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้ไหม เออ ตรงนี้ได้นะ ใส่สองชั้นอย่างนี้ เดินผ่านได้ สวยงามดีด้วย เออ อ่ะสำหรับห้องน้ำก็มีแค่นี้นะ ก็ท่านผู้ชมก็ไปเลือกประตูกันเอาเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เอาละครับผมก็ได้เวลาอันสมควรที่จะบอกว่าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนั่นเองนะครับ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยก็ทำการทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมจะให้ทัวร์รอบบ้านก็แล้วนะ ขอเวลาเคลียร์พวกเฟอร์นิเจอร์ก่อน โอเค มานะ รอบบ้านเราก็จะเป็นประมาณค้างเหรอ โอเค รอบบ้านจะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น smooth smooth นะ นี่ก็จะเป็นแนว modern modern หน่อยๆนะ ก็จะมีหน้าต่างนะที่สามารถเห็นด้านในได้นะ นะครับ นี่หน้าต่างที่สามารถเห็นด้านในได้นะครับ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ นะครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนอกบ้าน โอเค เข้าไปนะครับ ก็จะเจอห้องน้ำเป็นอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเผื่อใครปวดอึก็เข้ามาอึได้ แวะมาอึได้เลย เออจะ เออ ช่างไปนะ มีแค่อันเดียวก็พอนะ เข้ามาอึได้นะ ซื้อหรือ อันนี้มันก็นั่งไม่ได้นะ แต่เติมน้ำได้ไหม เติมน้ำได้นี่มันจะดรีดรีนะ ดรีดรีมากเลยนะ ถัง bucket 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 อยู่นี่ เติมน้ำได้ไหม เพราะว่ามันเติมได้ไหม มันเติมไม่ได้ไหม ไม่เอา ลืม มันเติมไม่ได้ เอาตัวครับ เออ ไป ต้องทวนน้ำไป มันเติมไม่ได้นะ เอามีฟังก์ชันนี้มันจะดีมาก โอ้โห ซุ่มซ่าม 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 บล็อก แล้วก็เป็นดำ แล้วก็เป็นเอาอันนี้ออก นี่ก็จะประมาณนี้ ล้างมือล้างมาได้นะ แต่มันจะไม่มีน้ำนะ ไม่เสมือนจริงเอาซะเลย แล้วก็มีโซฟากินข้าววางอะไรก็ได้นะ ที่ท่านผู้ชมจะชอบ ประตูก็จะวางไม่วางก็ได้ แต่ผมที่จะไม่วางนะ ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจนะ ทุกอย่างทำได้ แต่ไม่มีคำว่าขี้เกียจคั่นนะ นี่ก็จะมีที่ทำงานนะ โต๊ะทำกันนะ การบ้านหนังสืออะไรต่างๆนะครับ นอนได้ด้วยนะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงนะ ที่ได้บอกไว้ข้างก้นนะ เห็นไหม สวยงามนะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยเลย อยู่ข้างล่างครับ ข้างล่างแล้ว ข้างล่างแล้วว่าจะ พูดไม่ทันขาดคำมันมาข้างล่างจริงๆด้วย คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเติมพื้น ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย ผมขอกราบจบคลิปด้วยบ้านหลังนี้สวยๆ งามๆ ก็แล้วกัน ไปหน้าบ้านนะ บ๊ายบาย ไปหน้าบ้านนะ เนี่ย นี่ ถ้านั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม บาย ไม่ใช่ ผิด บ๊ายบายครับ